สวัสดีเด็กๆ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ เอาละนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องกลางวันกลางคืน เด็กๆได้เรียนรู้บรรยากาศในตอนกลางวันกลางคืนแล้วใช่ไหมคะ ใช่ เด็กๆได้เรียนรู้ในตอนเย็นกับคุณครูแล้ว เดี๋ยวที่จะเอ่อเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเรียนรู้วันนี้ เราไปออกกำลังกายกันก่อน เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมไปออกกำลังกายด้วยกันเลยค่ะ
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์ มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรามาเรานอนฝันหวาน เธอกับฉันเป็นสุข ตอนกลางวันเราไปโรงเรียน เราอ่านเขียนสนุกสุขสันต์ เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เธอกับฉันเป็นสุข
เป็นยังไงบ้าง ร่างกายแข็งแรงแล้วเนาะ หายง่วงหายเพลียแล้ว เรามาตื่นเต้นกันกับการเรียนรู้สัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนกัน เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมไปพบกับคุณครูเปิ้ลเลย คุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนค่ะ
ครูจะมาสอนเรื่องสัตว์ที่หากินในเวลากลางวันและกลางคืน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัตว์ที่หากินในเวลากลางวัน คุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาดูสัตว์ที่หากินในเวลากลางวันกันนะคะ มีสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆ มีสัตว์ชนิดไหนที่เด็กๆรู้จักบ้างคะ อย่างแรกก็คือ เสือ ภาพที่หนึ่งคือเสือนะคะเด็กๆ ส่วนภาพที่สองก็คือกวางค่ะเด็กๆ ภาพต่อมา คือภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือช้างนั่นเอง เอ๊ะ ภาพที่สี่คืออะไรนะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือลิง แล้วภาพสุดท้ายคืออะไรคะเด็กๆ นกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ ก็จะออกมาหากิน ผลไม้และล่าเหยื่อค่ะเด็กๆ ในเวลากลางวันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ คือสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆรู้จักสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ภาพที่หนึ่งนะคะ คือนกฮูกค่ะเด็กๆ ส่วนภาพที่สองก็คือค้างคาว เอ๊ะ ภาพที่สามคือสัตว์อะไรนะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คืองูนั่นเอง ส่วนภาพที่สี่นะคะ เรียกว่านกแสกค่ะเด็กๆ แล้วก็ภาพสุดท้าย คืออะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สุนัขจิ้งจอกนั่นเอง สัตว์เหล่านี้ก็จะออกมาหากินในเวลากลางคืน สัตว์เหล่านี้เราจะไม่เห็นในเวลากลางวันใช่ไหมคะเด็กๆ และทั้งหมดนี้ก็คือสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ
การบ้านวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะอะไร เพราะตอนเย็นเด็กๆต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือ สี กระดาษ เราจะไปวาดรูปสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนด้วยกันนะคะ เย็นนี้เราเจอกันอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ บ๊ายบาย